สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี ผู้บริหารแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยในวันนี้นะครับผมผู้ใหญ่ด้านหน้าแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้านหลังด้วยนะครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับผมน้องๆทุกคนวันนี้ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันครอบครัวนะครับผมครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยถูกต้องนะจ๊ะนะครับผมก็เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีนะครับก็เป็นวันที่ทุกคนจะได้มีความสุขกันนอกจาก เทศกาลสงกรานต์แล้วที่ทุกคนจะได้มาชุ่มฉ่ำหัวใจกันแล้วนะครับทุกคนจะได้มีความสุขกับ วันครอบครัวด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันหลายๆคนเลยวันผู้สูงอายุนะครับผม <laughs> อะไร ก็เป็นวันของหลายๆคนไงผมก็เออให้เกียรติให้เกียรตินะครับผมจู้จู้เหรอเออจู้จู้ไม่พูดนะ วัยรุ่นทุกคนที่เนี้ยที่ตรงเนี้ย วัยรุ่นหมดนะครับรุ่นไหนอีกเรื่องหนึ่ง นะจ๊ะเอาละวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มา มีความสุขร่วมกันในวันนี้ตอนนี้ก็ช่วง เที่ยงแล้วนะครับอากาศเริ่มเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวช่วงสี่โมงเย็นนะครับผมเจอน้องชายผมอีกคนนึงน้องแกงส้มมาด้วยนะครับผมนะ แต่ว่านี่น้องยังไม่มานี่แฟนคลับมาก่อนแฟนคลับมาก่อนเลยนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของณภัทรก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ใส่แว่นแอปน้องแม็กน่ารักเนอะ น่ารักเนอะ ถ้าวันถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่ง ฮะ เอออันนั้นรู้แล้วอันนั้นรู้แล้ว แต่ว่าเพิ่งเพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆนะครับผมน้องน้องแม็กน่ารักมากเคยดูแต่ในทีวีนะครับผมก็เล่นเป็นน้องวันเฉลิมในเรื่องในช่วงตอนคนกลางคนที่สอง วัยวัยที่สองวัยที่สองวัยที่สอง น่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้ามีลูกนะคงจะแบบ เออ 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 คุณวรรณาคุณวรรณาอ๋อ กันพูดว่าอะไรกันพูดว่าถ้า กันพูดไหมว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้มีลูก กันยังไม่ได้พูดแม่ นะครับนี่คือความรักความอบอุ่นของผมกับแม่นะครับผมเราจะไม่ค่อยพูดดีต่อกัน สิ่งที่ดีเก็บไว้ในใจ สิ่งที่แสดงออกคือความจริงใจต่อกัน นะครับเกลียดก็บอกเกลียด แม่จะด่าผมแม่ก็ด่ามาเลย นะ <laughs> อย่าไปชี้หน้าชี้หน้า นะครับนี่นี่คือความรักที่ผมก็จริงๆแล้วชอบชอบกวนชอบแบบแกล้งคุณแม่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ เป็นห่วงแหละรักรักคุณแม่มากรักสุดหัวใจอะแบบ เกิดมาไม่เคยรู้สึกว่าต้องรักใครขนาดนี้มาก่อน นะครับเอาละวันนี้วันครอบครัวเตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลย นะครับผมเพลงต่อไปครับ มาฟังดีกว่าเพลงนี้เบาๆอะคูสติกสบายๆครึ่งใจ